สวัสดีครับ ผมนายดาวเงินแท้ บุญโยธา รหัส หกหกหนึ่งศูนย์หกแปดสี่สองหนึ่งหก ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวศุจินธรา มหานิยม รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หกแปดสี่สี่สี่แปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ ชูมา รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์ห้าสองสี่ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกร นางาม รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์หกแปดสี่สามสามหนึ่ง ครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองที่ หก Oscilloscope ที่ สอง ครับ
วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะครับ หนึ่ง เพื่อศึกษาการทำงานและวิธีการใช้งาน Oscilloscope ในการวัดค่าต่างๆ ทางวิศวกรรม สอง เพื่อศึกษาคุณลักษณะของรูปคลื่นและสัญญาณต่างๆ ทางไฟฟ้า สาม เพื่อศึกษาวิธีการจัดการและการอ่านค่ามุมเฟสเลื่อนของเครื่อง Oscilloscope ครับ ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองนี้นะครับ การทดลองที่หนึ่งครับ จะเริ่มจากการวัด ดี ซี Power ให้ได้ สิบสอง โวลต์ครับ จากนั้นเราจะต่อวงจรตามภาพด้านล่างนี้เลยครับ ต่อมาการทดลองที่สองครับ เราจะต่อวงจรแบบเดิมเหมือนการทดลองที่หนึ่ง แต่ว่าจะเปลี่ยนตัว ดี ซี Power เป็น เอ ซี Power ที่ หก โวลต์ครับ ส่วนการทดลองที่สามนะครับ จะเริ่มจากการวัด ดี ซี Power ให้ได้ ห้า โวลต์ครับ หลังจากนั้นเราจะใช้งานตัว เอ ซี Power ที่ หก โวลต์ครับ หลังจากนั้นเราจะต่อวงจรตามภาพด้านล่างนี้เลยครับ ส่วนนี้จะเป็นค่าสัญญาณของ ดี ซี ครับ และส่วนนี้จะเป็นสัญญาณ เอ ซี ครับ และการทดลองที่ สี่ ครับ การทดลองสุดท้าย โดยเราจะต่อวงจรตามภาพด้านล่างนี้เลยครับ โดยเราจะใช้เป็น เอ ซี power ที่ หก โวลต์ครับ ในการต่อวงจรนี้ และนี่จะเป็นสัญญาณของทั้งสอง Channel ครับ โดยที่ทั้งสอง Channel เป็นสัญญาณ เอ ซี ครับ สรุปผลการทดลองนะครับ หนึ่ง ทำให้ทราบถึงวิธีการทำงานและการใช้งานของเครื่อง Oscilloscope สอง เข้าใจลักษณะของรูปแบบของคลื่นและสัญญาณทางไฟฟ้าครับ สาม ทราบวิธีการวัดและการอ่านค่าเฟสเลื่อนบนเครื่อง Oscilloscope